ผมประจำตำแหน่งแล้ว เป้าหมายของเราคือ ค่ายยอดมนุษย์จากประเทศไทย
ติด ตัด ต่อสันดานที่เขาต้องการ
ถ้าพวกนายเข้ามาที่แห่งนี้ พวกนายจะกลับออกไปไม่ได้อีก
สับร่างกายและถึงดวงวิญญาณ
โอ้ข่าวดีสุดๆไปเลยอ่ะ
ถ้าพวกนายอยากจะอยู่ที่นี่ให้รอด พวกนายต้องรู้จักปรับตัว และที่สำคัญที่สุด คือพวกนายต้องเชื่อฟังฉันทุกอย่างที่ฉันบอก ทำตามทุกอย่างที่ฉันสั่ง เข้าใจไหม
จริงๆ ฉันว่าการอยู่ที่เนี่ยก็ไม่ได้แย่นะ พวกเราอะยังมีกันและกันใช่ไหม
ตราบใดที่พวกเรายังอยู่กันครบ ไม่ว่าภารกิจแบบไหน ฉันว่าพวกเราก็ผ่านมันไปได้ทั้งนั้นแหละ
แล้วเราทำถูกแล้วจริงๆเหรอ การต่อสู้กับยอดมนุษย์น่ะ
พวกนั้นมันไม่ใช่คนด้วยซ้ำ
ฉันจะไม่แนะนำให้เธอทำตามสิ่งที่เขียนอยู่ในนั้นเด็ดขาด มันคือคำสาป
ทุกวันนี้กูเชื่ออะไรมึงได้บ้างวะ
มิติของจิตใจ มันคืออะไรอ่ะ
เพราะว่าเรากึ่งเป็นกึ่งตาย ก็เลยได้รับหน้าที่นี้น่ะเหรอ
พวกเขาหลอกใช้เราเป็นเครื่องมือ เพื่อที่จะได้เข้าถึงพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ใครจะนึกถึง
ทุกอย่างยังปกติดีอยู่ใช่ไหม
พวกแกคาดหวังอะไรกันวะ
ถ้าเป็นไปได้ ฉันก็ไม่อยากสูญเสียใครเลยอ่ะ จริงๆนะ
แม่ง สงครามชัดๆเลยว่ะ
ติด ตัด ต่อสันดานที่เขาต้องการสับร่างกายและ